เบบี้จะนอนเหรอ หนูจะนอนในต้นไม้แม่ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก จะนอนตรงนั้น แล้วต้นไม้แม่จะโตเมื่อไหร่ ฮะ ต้นไม้หม่ามี้จะโตเมื่อไหร่ ฮะ บอกหม่ามี้มาสิ ฮะ บอกหม่ามี้มา ไม่บอกเหรอ ไม่รักเลย ไม่อยากรักเลยคนนี้ละ ไม่เอาเลย เบื่อแล้ว แม่ว่าเงินแม่หายไปไหนหมด ที่ไหนได้ คนนี้ไปหมดใช่ไหม ใช่ไหม จะคืนแม่เมื่อไหร่ล่ะ ฮะ โอ้ เดี๋ยวไปปล่อยวัดเลย ไม่เอาแล้ว ไม่เลี้ยงแล้ว เบื่อแล้ว เปลืองก็เปลือง ใครอยากได้มาเอาเลยเนี่ย ขายเนี่ย เหนื่อยแล้ว เบื่อแล้ว พูดกันไม่รู้เรื่อง เป็นไง จะนอน เอ แต่บ่มีผัวเลย เดี๋ยวแม่ดูสิ จะนอนตรงนี้เหรอ เบบี้จะนอนตรงนี้เหรอลูก จะนอนในถังต้นไม้แม่ใช่ไหม
วันยังไม่ตามเนี่ย
วันอังคารดิ ฮะ จะนอน อ๋อ <laughs> อะไร เยอะนะเราเนี่ย
เลยว่านะแม่